โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆังอิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุโตปิ ปัจฉิมาจนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมาการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมม หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอาภุคาโต อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะ ติ หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเส พุทธวาระหันตวารตาธิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานาการุณาหิสมาคตโต โพ เทสิโย สุชนะตังกามาลังวาสุโร วันทามหังตามารนังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ปาธามานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังพุทธัสสะ สมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสาคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวัฏเทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเน นะยังปุญญังปะสุตังอิทา ปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวาริตุงวาพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปานายิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ หันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส สวากขา ตาตาทิกุณโย ควาเส นาเสโย โย มัคคปากปริยติวิโมคเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธาริ วันทามังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัมภปานินังสารนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสา สมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสาโร ธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสะเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวสุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง เอ เตนะสัจจวัชเชนวัฏเทยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันดามาเน นะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสัง กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหตุอาจยันตังกาลันตาเรสังวาริตุงวะธัมเม หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมโช สุปฏิปติคุณาทิยุตโต โยธาภิโทอริยปุคลาสังฆเสโท ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามังตามริยานาคานังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สาหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเท มิสาริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัชเชนะวัฏเทยังสัตถุสาสเน สังฆัง วันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวาริตุงวะสังเค